ไม่ต้องกังวลนะคะ
ผ่านงานนี้แล้วนะครับสามารถติดต่อ
ทยอยค่ะกติกาเราเหมือนเดิมค่ะเรา
ไปปีหน้าได้เขามีกิจกรรมเช่นนี้
ใส่บาตรนะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะสามครั้ง
ปีนะครับก็ต้องขอขอบคุณครับ นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาหลายครับ ผู้ว่ารายการจังหวัดครับนายกอบจที่เลขา
ให้พี่น้องของเราได้ขึ้นมา ใส่บาตรบ้าง
นะครับผมสามารถที่ เรื่องเรียกว่าที่ขออภัยนะครับขอแก้ตัวงานหนามาใหม่ด้วยครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะคะก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านพิจิตรคุณธรรมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับและ
สุรินทร์ของเรานะคะ ติดดินมากนะทุกคนนะคะ เป็นกันเอง
ท่านพรชัยมุเจริญพรครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์อย่างสูงครับเดี๋ยวขอ
ให้กับทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศอื่นต่อไปนะทุกคนเนาะ
สักภาพได้ไหมครับท่านครับ
มาจากไหนบอกพิธีกรได้นะคะ
ก็เป็นการสัมภาษณ์สื่อมวลชนใหญ่ๆนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ของทีมงานนะคะ เราเก่าแค่นั้นแหละนะคะเพราะว่าเรา ไลฟ์สดนะไม่ได้เก็บภาพนะทุกคน
ค่ะ
ไลฟ์สดบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ
สวยมากเลย คนสีชมพูสวยจังเลยนะคะ
ก็ มีการไลฟ์สด
สวยมากค่ะสวยมาก
ทั่วเลยนะคะของกรมประชาสัมพันธ์นะ
ก็สวัสดี
แล้วก็ทุกๆช่องก็ไลฟ์สดในวันนี้นะคะ
พรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ก็รวมทั้งช่อง
วันนี้เห็นพี่น้องจากทุกสารทิศนะครับ
ตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเรานะคะก็
ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
ไลฟ์สดในวันนี้นะคะ
สาธารณชนนะครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
วันนี้ถือว่าเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่มากอย่างที่ทราบกันดีนะครับ วันนี้นะครับ
อันนี้ชื่อน้องดาวใช่ไหมคะ
สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเราที่เรารู้จักกันดีที่เรียกกันว่าช้าง
พายดาวมงคลนะคะ
ก็ถือเป็น
พายดาวมงคล
สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ถึงบอกว่าพลังบุญนี้ยิ่งใหญ่มาก
นะ อันนี้น้องดาวมงคลนะ
บุญวันนี้ใหญ่หลวงมากจริงครับ
โตแล้วนะคะ
ได้มาเป็นสัญลักษณ์ต่างๆที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้พูดเอาไว้นะครับว่า
โตแล้ว
มันร่วมบุญ เห็นพี่น้องจากทุกสารทิศนะครับว่าเป็นต่างจังหวัด
อันนี้น้องดาวมงคลนะ
ของเรานะครับที่ได้มาอิ่มบุญกันทั่วหน้าถึงมีความรู้สึก
เน็ตไอดอลนะ
กับโครงการที่ทางองค์การ
เน็ตไอดอล Elephant Thailand นะ
ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 นะครับถึงวันนี้ก็ร่วม 15 ปี 17 ปี เพราะ 2 ปีที่ผ่านมาไม่ได้จัดอย่างที่เราทราบกันนะครับ
ไป หลายๆเชือกเลยนะทุกคนหลายๆเชือกมาร่วมกันนะ
ที่ว่านะครับว่า
ค่ะ
ทุกๆปีจะเห็นพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับหลั่งไหลเข้ามาทำบุญกับสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับ ที่เรารู้จักดีนะครับ และก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของสุรินทร์ด้วยนะครับ ถึงบอกว่าวันนี้พลังบุญวันนี้นะครับอิ่มหนำ
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่มารับชมนะคะกดไลค์กดแชร์กันไปเลยนะคะ
เชิญชวนทุกท่านนะครับ
กดไลค์กดแชร์กันไปเลยนะคะเราไลฟ์สดให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน
ใหญ่กว่านี้แน่นอนครับ
ในวันนี้นะคะ
ขอบคุณ
นี่ก็น้องดาวมงคลนะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านพรชัยมุเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงครับขอกราบขอบพระคุณครับ
น่ารักมากนะคะทุกคน
ขอถ่ายภาพอีกสักชุดนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาภาพนี้ลงช็อตนะ นี่ก็หัวหน้านะคะ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
กับของน้องดาวมงคลนะทุกคน
ครับ การแสดงที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ เป็นการแสดงกันตรึมนะครับ โดยใช้ทุนทางวัฒนธรรมนะครับ มาเป็นเครื่องแต่งกายครับผ้าไหมลายโฮมนะครับสวมใส่กับเครื่องประดับประเทืองมือประคำครับสอดคล้องกับ การละเล่นกันตรึมพื้นบ้านของชาวจังหวัดสุรินทร์ครับ และอาหารช้างวันนี้นะครับ เป็นอาหารช้าง4ชนิดนะครับ ซึ่งเป็นอาหารช้างที่มีความเป็นมงคลนะครับ ที่นำมานำเสนอในวันนี้นะครับ ได้แก่กล้วย อ้อย สับปะรดนะครับและหญ้าเนเปียครับ
สวยงามมากเลยนะคะ เราไม่ได้ภาพเลยแต่เราจะเอาภาพนี้ไปตัดเอานะทุกคน ขอบคุณครับ นี่นะคะ ท่านผู้ว่านะคะ มากเลยนะคะ เพราะว่าท่านผู้ว่าท่านก็จะเกษียณในเดือนตุลาแล้วนะคะทุกคน ปีหน้าก็คงจะเป็นท่านผู้ว่าคนใหม่นะคะ ขึ้นไม่ดีค่ะ ขึ้นไม่ดี ต้องขอโทษ